เอาละค่ะหลังจากที่เราขัดผิวด้วยลูกฝ้าแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราจะมาท้าพิสูจน์กันค่ะก็คือจะพิสูจน์ในการใช้เครื่องกัลวานิกนะคะเพราะว่าเครื่องกัลวานิกเนี่ยจะเป็นการดึงกระแสไฟฟ้าตัวเราค่ะขึ้นมาเพื่อเป็นการสลายไขมันนะคะไม่เกิดอันตรายด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะเพราะว่าของเดิมก็ อย่าไปพูดเลยค่ะตัวเลขมันค่อนข้างสูงอยู่ก็อับอายเหมือนกันค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนช่วงตอนจบนะคะตอนนี้ก็เราก็เริ่มใช้ตัวเจลนะคะที่จะสลายไขมันนะคะ ค่ะ
เจ็บบอกได้นะคะ
เพื่อนๆคะคุณสมบัติของเครื่องกัลวานิกนะคะใครที่คลอดลูกแล้วก็หน้าท้องลายแล้วก็มีแผลเป็นนะคะบางคนอาจจะผ่าตัดไส้ติ่งมาแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะเครื่องนี้ก็คือจะช่วยในการสลายตัวผิวจุดบริเวณตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวกลับมาเนียนเรียบสวยแล้วก็ผิวกระชับมากขึ้นค่ะท้าพิสูจน์ค่ะ